เหนือ
เอ้ยจ่ามาพอดีเลย
แม่ง โอ้
ไป
จมน้ำตายให้หมด
รีบเล่นรีบตายไปจ่ามาแล้วเร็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 ว เอาไงดิ่งหัวเลยไหมยังไงก็ไม่มีแรงอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้จำกัดแรงอยู่แล้ว
เดี๋ยวดิ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ใครเอาคามาไว้ในเทสลาวะ
ฮะ
ตั้งหายใจตายแล้ว
<laughs> พี่เช้า จ่าสั่งการหายใจตายนั่น
ไม่ได้นะจ๊ะ ผมผ่าเหงือกมาแล้ว
<laughs> ผมหายใจทางผิวหนังได้จากกันที่จมูกก็ไม่ได้
เออเพราะว่า
<laughs> เจอรถ หนึ่งคัน
โอ้ยหนึ่งคันก็ไปหมด จากจังหวะนี้เดินที่อะไรก็ไปได้หมดแล้วพี่เอ้ยเราไปกันเทพ
<laughs>
ใช่ไหมนนท์ จ้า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 ตอนนั้นนั่นลงไปหน่อยลงไปหน่อย นนท์ขึ้นในเลย
อื้อหือ
ไป
<laughs>
เอาสิ มาสิ ไม่เอาไม่เอาคันนั้นช้าคันนี้อย่างน้อยวันนั้น เมื่อตอนกลางวันวิ่ง100 กว่าพี่
อืม ไม่หรอ
104อ่ะ <laughs> ตอนที่พี่นั่งมาด้วยตอนที่พี่นอนอยู่อ่ะ เร็วอยู่นะ <laughs> อย่าว่าเป็นเล่นไป
เนี่ย120อ่ะ ไม่หลุดอ่ะเมื่อก่อนยังมีหลุดนะ
เฮ้ยจะสบายว่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร่องร่องร่องบอกเอาร่องเด้อเจอแล้ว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 
เดี๋ยว หลุด คุณหลุด คุณหลุด คุณหลุดดื้อ
นนท์มีอีก
ๆคุณหลุดดื้อ
ไม่รู้ยิงไปก่อน
ๆอะไรเนี่ย
ตรงนี้คานอยู่ตรงนี้ดาวอยู่ตัวหนึ่ง
หลุดดื้อๆอืม
ตายด้วย
ใครกู
ที่รถเมื่อกี้รถที่วิ่งมาทีหลังตาย
มา
พี่ชอยยังไม่ตายพี่ผมก็ยังอยู่
โอเค
พี่ชอบหลุดเหรอ
หลุด
นนหลังยิงให้หน่อยบอท
ไหน
นี่
ไม่เห็นไม่เห็น กำลังไปเคลียร์
แล้วก็ไกลๆเลยไกลๆเลย กลับหลังหัน175 175
ที่รถที่รถที่รถ
ตรงนี้คนนะ
อืม
โอชิงกี่คน
ที่รถที่รถที่รถไฟไหม้อะที่รถไฟไหม้เบียร์
รถ คนนี่หว่า
เห็นแล้วนนยิงอยู่ นนหลัง
ครับ
หลังหลังหลังนนหลัง
ไม่ ผมชื่อได้แล้วครับ
นนหลัง
ไม่หลับไม่นอนกันเหรอวัยรุ่น
โกยิงโกเอ้ยนนยิง
เชี่ย โอ้กูไม่ได้กูไม่ได้เล่น
ตรงนี้ยังอยู่นนตรงนี้ยังอยู่
เออ
นนทำภารกิจ
อ้าย
แต่เล่นเกมมันไม่ไหว
นนทำภารกิจอยู่
ออกไปก่อนนะเอารถออกเลย
อุ้ยเหี้ย โก โอไปแล้วผม
มันตายไปก็เยอะทำไมไม่คือวิ่งดาวไปเยอะ
เรียบร้อย ธงแดงธงแดงอีกแล้ว นน
ไหนอยู่ข้างบน
หมดแล้วมั้งนี่นั่นวิ่งอีกตัวหนึ่ง นนยิงบอทไปก่อนเดี๋ยวยิงคนก่อน มีชาวบ้านนี้ดาวอยู่คนหนึ่งนะ
295
ดึงแล้วดึงแล้วด้วย
ผมว่าออกจากมุมนี้เหรอ
ไม่ต้องห่วง ล็อกกำแพงอ่ะมึงล็อกกำแพงอ่ะ เอ้า โดนด้วย
<laughs>
ตีโดนหัวไปเม็ดหนึ่ง ไม่ฮิวเหรอเอาอีกดอกหนึ่ง
จิ้มทิศใหม่ดิ
ใครอะ
ไอตัวที่อยู่เมื่อกี้ชุดเมื่อกี้
อย่างนี้
290
บ้านนี้เลย
มันคงสงสัยไอ้เหี้ยยิงมาจากไหนโดนทุกเม็ด <laughs>
ระวังมันเข้าช่องคมนะ
นี่เป็นไงล่ะดาวไปมึง
กูมาหามึงเพื่อมารับลูกกระสุน
ใช่กูมาเพื่อ
แต่พวกมึง
เล่นแบบไม่กลัวตาย มาบ้านนี้นะ
Enemies ahead!
โดนไป3 เม็ด
อยู่บ้านไหนบ้านเหลืองกันเหรอ
บ้านเหลือง
บ้านเหลืองบ้านเหลืองหลังบ้านเหลือง
ออกไปละ บ้านเหลืองกับบ้านข้างๆข้างบ้านเหลือง บ้านนี้
Enemies ahead!
พยายามจะขึ้นหลังคาด้วย
โดนกวัก
หมอบเว้ยหมอบเว้ย ดาว บ้านนี้ ดาว
Enemies ahead!
อยู่บ้านไหนบ้าน
มันมาบ้านเราแล้วมันมาบ้านแล้ว
บ้านหน้าบ้านหน้า
เห็นแล้ว <laughs>
ผมกำลังเข้านะ
อ่ะฮะกำลังไป
เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนกัน ลืม
มันวิ่ง
<laughs>
ไปแล้วไปเลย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 
มาแล้วมาแล้วชาร์จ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 เดี๋ยวอยู่ในห้องแน่เลย
มันวิ่งข้างหลังเลยอะ
Marked a location.
เฮ้ยชับ ตายดาวอยู่ก็ตายไปมึง
อีกบ้าอีกหลังนึงมีเหรอ
หลังไหนอะ
เห็นวิ่งไปข้างหลังนู่นอะผม
ไม่มีกระเป๋าเข้าวงด้วย
กั้นหายใจเลย
ไป
จะเฝ้าแช่งแล้วให้ตายอย่างเดียว
<laughs> เมื่อไหร่จะตายกันวะเมื่อไหร่จะตาย
เอ้ยรถสวยดีเนี่ยไปซื้อมาจากไหนอะแถมมากับซีเรียลเหรอ
ไม่ใช่เดอะฟาส
อะไร หวัดดีไอ้หนู ตามหลังมา แม็กกระโปกด้วยกูว่า โดนโดนโดนได้เรียบร้อย
<laughs> ไป
ไปต่อเลยไปต่อเลย
มัน
กระสุนหมดกระสุนหมด
น่าจะอยู่โรง ไอ้โรงพยาบาล
น่าอยู่โรงพยาบาลจ้าบอกโรงพยาบาลพี่เช้าไปโรงพยาบาล
ได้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 จัดให้
<laughs> จ้าบอกโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล ผมจะไปเอายาอยู่พอดี เล่น
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้กันเนี่ย เห็นรถไหม
มีคนปะเนี่ยไม่มีโรงพยาบาลมีอยู่ไหน เข้าโรงพยาบาลก่อนเลย
เฮ้ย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  ขับสามล้อไม่เก่งอยู่ ทิ่มแม่ง
มา รถมา
Marked a location.
รถไปไหนรถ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  รถไปไหนรถ รถไปไหนนอกวงนะรถนะ ไอ้วงบีบแล้ววงบีบแล้ว
รอสิ
นั่นน่ะมันยิงผมแล้ว
I got supplies.
รอ โอเค
อ๋อมันอยู่ที่ควัน
ปืนในดอกบัวปืน
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ที่ควันอยู่ที่ควันควันข้างหน้าเลย
ใต้ต้นไม้15
Enemies ahead.
มาให้แล้ว
อื้อหือ
ปืนใหม่ด้วย นั่นแหละ ยอด ผมชะล่าใจยิงแบบไม่ยก
ดี
3 กัน
ดี
<laughs>